สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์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 
ขอกราบสวัสดีครับผมอยู่กับช่องผู้บ่าวทองใบยูทูบเบอร์ครับผมยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ครับผมสำหรับคลิปนี้มาเมืองสารพัน อี พี ที่สี่แล้วครับ เป็นตอนสุดท้ายแล้วครับ ไปดูคลิปกันเลยครับผมว่าจะเป็นจังใดเนาะครับ ตอนสุดท้ายแล้วครับ สารพันยะครับผม ไปดูคลิปกันครับ
พระตถาคตเจ้า ได้ตรัสสั่งพระอานนท์ ถึงเวลาของเฮา สิอยู่ไปบ่มีได้ สาวกเอ๋ย สาวกเอ๋ยให้สังวรเอาไว้ สังขารคนมันบ่เที่ยง วายธรรมสังขารา อานิจจาบ่เที่ยงมัน คือร่างเสื่อมสลาย มีเกิดขึ้นแล้วก็ได้ จางร่วงหายไป อย่ามัวอะไร แม่นไม้บ่หวนพ้น บำเพ็ญตนแสวงสร้าง ทางพระธรรมให้คือว่า พุทธศาสนา เฮาสิวางไว้ให้ อนุนทาน ให้รับเอา ให้รับเอา โอ้ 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 โอ้ยนา พระพุทธองค์ทรงปรินิพพา วันเพ็ญเดือนหกตรงกับ วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ชาวพุทธขนานนามวันวิสาขบูชา ที่พลาดไปโปรดอภัยเถิดนา โอกาสหน้าคงได้พบกันใหม่ จงประจักษ์วังกลอนสุดท้ายสรพันจะได้ร้อยเรียงอำลา ก่อนจากลาส่งท้ายด้วยคำกลอน ฝากใจให้พี่น้อง พ่อและแม่ให้ช่วยเชียร์ ให้คืดออดไปทางข่าวเบิ่งแน่ ไปเริ่มอย่าลืมเว บ้านโส รพาน มีงานใด อย่าสิลืมประสาน ส่งข่าวไปถึงบ้าน ให้เอิ้นมาช่วยงาน คนบ้านดานเลิงนกทายโสธร สถิตธรรมเสียงทอง ให้ทุกท่านจงจดจำ ไปกราบไหว้หลวงปู่พระสำราญ หลวงปู่ทองรวยเลิศรำ พระนักพัฒนา หลวงปู่ทองรวยที่มีจิตเมตตา คุ้มครองนำพา ให้ทุกท่านมีสุขี ตั้งชื่อให้สถิตธรรมเสียงทอง โสรพันมาร้อง มาด้วยใจสามัคคี อาจ นสำคัญได้ปรับปรุงเพิ่มพู ประพันธ์ก่อนมอบสู่สรพันจึงมีมา ขอฝากใจให้แฟนแฟนทุกท่าน แฟนสรพันให้สุขสำราญเถิดนา ห่างชายหญิงกรรมการผู้ใดมา พ่อแม่ใจศรัทธาสรพันขอขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วครับ เป็นคลิปสุดท้ายครับ สารพันยะครับผม เป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับผม ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะครับผม ไปแล้วครับ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม